ว่าจำนวนคนดูวิวไลฟ์สดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาเลย สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ ปั๊มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายและก็ปลอดภัย และที่สำคัญนะคะ ยังรอยอดไม่นานด้วยค่ะ 1 นาทีนะคะ รับรองว่ายอดวิวไลฟ์สดทยอยขึ้นอย่างทันที และวิธีนี้นะคะยังถูกกฎ TikTok 100% ทำไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงโดน account โดนเด้งโดนแบนนะคะ อุ้มทดสอบมาแล้วค่ะ account ก็คือปลอดภัยดี เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปติดตามพร้อมๆกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ไป add เพื่อนกันก่อนเลยค่ะที่โปรแกรม LINE พิมพ์ @followmk นะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเริ่มแชทคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในส่วนของวันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊มวิวไลฟ์สดใน TikTok นะ และนี่ก็คือราคาวิวไลฟ์สด TikTok นะคะทุกคน เริ่มต้นที่ 100 ดวงตาค่ะ สูงสุดก็คือ 10,000 ดวงตา หากใครต้องการมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะ แล้ววันนี้นะคะ อุ้มจะลองใช้บริการ 100 ดวงตาค่ะ จำนวน 30 นาทีค่ะ ในการไลฟ์สด พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้กับเรานะคะ ก็จะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ แล้วก็จะมีคำแนะนำในการให้บริการค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ อ่านตรงนี้ให้ดีเนาะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็น QR code เอาไว้จ่ายเงินนั่นเองค่ะ เมื่อทุกคนนะคะโอนเงินเรียบร้อยเนี่ย ก็อย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้นะคะ แอดมินเนี่ยเขาจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการคัดลอกลิงก์ส่งให้แอดมินเพื่อทำปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok ค่ะ เริ่มจากนะคะเราก็ไปเปิดโปรแกรม TikTok ขึ้นมาค่ะ
แล้วก็กดรูปบวกด้านล่างค่ะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดคำว่าไลฟ์ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีเขาดาว 3 2 1 นะคะ นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เพื่อนๆกำลังเริ่มไลฟ์สดใน TikTok กันอยู่นะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มแชร์ด้านล่างค่ะ แล้วก็มองหาคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะเราก็จะได้ลิงก์เนี่ยไปส่งให้แอดมินได้แล้วค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะมาส่งให้ในแชทแอดมินแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปั๊มไลค์นะคะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนของอุ้มนะคะ ยอดเดิมก็คือ 2 ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยเป็น 5 วิวแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดวิวขยับไปอยู่ที่ 104 วิวแล้วค่ะทุกคน ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ยอดขึ้นไวมากๆ ระบบพรีเมียมสุดๆค่ะ ตอนนี้วิวไลฟ์สดนะคะ ก็ทยอยขึ้นอย่างเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น 115 วิวแล้วค่ะทุกคน ซึ่งจริงๆนะคะ เราซื้อไว้แค่ 100 ดวงตาเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ดวงตาวิวไลฟ์สดเนี่ยขยับไปอยู่ที่ 271 แล้วค่ะ แล้วพอยอดครบนะคะ แอดมินก็จะมีการส่งงานแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นบริการที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิวไลฟ์สด TikTok จากในคลิปนะคะจะเห็นว่าจำนวนคนดูวิวไลฟ์สดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาเลย สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอนหากคนไหนนะคะ เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง ขอแนะนำร้านนี้เลยเพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ LINE @followmk ค่ะ รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างของจอนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงเลย มีแอดมินนะคะ เยอะมากคอย support ตลอดเวลา หากเพื่อนๆนะคะ ดูคลิปนี้เนี่ยแล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหน สามารถทักไลน์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เขายินดีให้บริการ คนไหนนะคะที่ดูแล้วชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ